เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก่อสร้างขึ้นตามโครงการพัฒนาลุ่มน้ำน่าน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2511 โดยกรมชลประทานก่อสร้างตัวเขื่อน และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก่อสร้างโรงไฟฟ้า โดยสร้างปิดกั้นแม่น้ำน่าน บริเวณเขาผาซ่อม ตำบลผาเลือด อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ เดิมชื่อว่าเขื่อนผาซ่อม ต่อมาได้รับพระบรมราชานุญาต ให้อัญเชิญพระนามาภิไธย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขนานนามว่า เขื่อนสิริกิติ์ ภารกิจหลักของตัวเขื่อน คือทำหน้าที่ในการกักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝน เพื่อป้องกันการเกิดอุทกภัย และระบายน้ำออกในช่วงฤดูแล้ง เพื่อการอุปโภค บริโภค การรักษาระบบนิเวศ การเกษตร และการอุตสาหกรรม โดยในระยะเวลาที่เขื่อนเริ่มทำการกักเก็บน้ำ ตั้งแต่เดือนมกราคมพุทธศักราช 2520 ถึงเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 เขื่อนสิริกิติ์กักเก็บน้ำได้ถึง 267,600 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือเฉลี่ย 5,575 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี และระบายน้ำออกจำนวน 253,800 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือเฉลี่ย 5,287 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค และหล่อเลี้ยงพืชผลในพื้นที่การเกษตร ลุ่มเจ้าพระยาเขตชลประทานกว่า 10 ล้านไร่ นอกเหนือจากนี้ยังเป็นแหล่งประมงน้ำจืด ที่ช่วยเสริมรายได้ให้แก่ราษฎรสองฝั่งแม่น้ำอีกด้วย ผลจากการระบายน้ำทำให้เขื่อนสิริกิติ์ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ถึง 42,800 ล้านหน่วย หรือเฉลี่ยประมาณ 890 ล้านหน่วยต่อปี จากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่มีอยู่ทั้งหมด 4 เครื่อง กำลังผลิตรวม 500 เมกะวัตต์ นอกจากนี้ เขื่อนสิริกิติ์ยังดูแลโรงไฟฟ้าท้ายเขื่อนอีก 4 แห่ง ได้แก่ เขื่อนนเรศวรและเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดพิษณุโลก กับเขื่อนคลองตรอนและเขื่อนผาจุกที่ตั้งอยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยโรงไฟฟ้าท้ายเขื่อนทั้ง 4 แห่งนี้ จะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าเข้าระบบได้จำนวน 54.7 เมกะวัตต์ ทำให้ระบบไฟฟ้าของประเทศมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น และในอนาคตอันใกล้นี้ ยังมีแผนติดตั้งโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำแบบไฮบริด ในอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ ซึ่งมีกำลังผลิตถึง 500 เมกะวัตต์ โดยจะช่วยลดต้นทุนการผลิตไฟฟ้า เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมกับเป็นการใช้พื้นที่ว่างในอ่างเก็บน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตลอดระยะเวลา 48 ปีที่ผ่านมา เขื่อนสิริกิติ์มุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ด้านการบริหารจัดการน้ำและการผลิตไฟฟ้า ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ พร้อมทั้งตระหนักเสมอว่า เขื่อนสิริกิติ์เป็นส่วนหนึ่งของสังคม พร้อมที่จะสนับสนุนทุกภาคส่วนให้ประสบความสำเร็จ จากการดำเนินโครงการที่มีส่วนสนับสนุนในการสร้างโอกาส สร้างอาชีพและสร้างสรรค์สังคม ให้เจริญก้าวหน้า พัฒนา และอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน นับจากนี้การดำเนินงานสู่เป้าหมายก้าวต่อไปนั้น จะสำเร็จราบรื่นได้ ยังคงต้องอาศัยการทุ่มเทการทำงานอย่างเต็มที่ของคนในองค์การ ตลอดจนการสนับสนุนที่ดีจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม ดังเช่นที่ผ่านมา ทั้งนี้ เขื่อนสิริกิติ์จะมุ่งมั่นทุ่มเทปฏิบัติภารกิจที่สำคัญ ในการสร้างความมั่นคงในระบบไฟฟ้าของประเทศ ด้วยวิสัยทัศน์ เป็นแหล่งผลิตพลังงานสะอาดระดับนานาชาติ ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลนวัตกรรมดิจิทัล สร้างคุณค่าร่วมกับชุมชน สังคม สิ่งแวดล้อม อย่างยั่งยืน พันธกิจ ผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานหมุนเวียนให้มีความมั่นคง และตอบสนองลูกค้า พัฒนาบุคลากร เสริมสร้างนวัตกรรม สร้างคุณค่าร่วมกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างสมดุล ให้เกิดความยั่งยืน 48 ปี เขื่อนสิริกิติ์ พลังน้ำ พลังชีวิต